สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยากมีเรื่องให้คิดกับดิฉันกุลพิพิธวงศ์แสงจันทร์ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิการายการที่เชื่อมั่นในพลังแห่งความจริง ว่าจะเป็นพลังปกป้องประชาธิปไตยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคมค่ะ ก็เป็นวันสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันดีเดย์ของกลุ่มกองทัพประชาชนที่จะโค่นล้มระบอบทักษิณนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็มาชวนคิดกับท่านผู้ชมค่ะ ต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเราจัดรายการกันสด เพราะว่าเราต้องการจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดก็เลยชวนคุณณัฐวุฒิมาวันนี้นะคะ ก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากจะส่งข้อความมาพูดคุยหรือว่ารายงานสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นก็ส่งข้อความกันเข้ามาได้นะคะคุณณัฐวุฒิคะวันนี้แต่งสีแดงต้อนรับกลุ่มกองทัพประชาชนเลยเกาะติดสถานการณ์กันหน่อยวันนี้นะคะ
ครับ
คุณณัฐวุฒิได้ติดตามข่าววันนี้มีอะไรที่ประเมินสถานการณ์แล้วอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหรือเปล่า
เท่าที่เห็นมาตลอดวันจนถึงเวลานี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง
ค่ะ
หรือนอกเหนือความคาดหมายจากที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้แล้วก็ประเมินสถานการณ์กันไว้
อืม
ก็คือจำนวนกลุ่มผู้มาชุมนุมก็จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะมากมายมหาศาลอย่างที่มีการพยายามประโคมโหม
อืม
อันนี้ก็ชัดภาพก็ปรากฏนะครับการชุมนุมจะมีความยืดเยื้อยาวนานอย่างน้อยที่สุดก็จะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคม
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเห็นคณะผู้ชุมนุมก็ประกาศแล้วนี่ครับว่าคืนนี้เนี่ยจะพักค้างอ้างแรมกันอยู่บริเวณสวนลุมพินี
อืม อืม
ก็คาดการว่า วันที่ห้าวันที่หก สองวันก่อนจะถึงวันประชุมสภาเนี่ย อาจจะมีการเคลื่อนไหว นอกสถานที่ในรูปแบบดาวกระจายบ้าง
อืม
นี่ผมคาดการเอาเองนะครับว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นได้
ค่ะ
โดยที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย อาจจะไม่เข้าไปในพื้นที่พรบความมั่นคงในช่วงวันสองวันแรก เนื่องเพราะกำลังก็ยังไม่มากพอ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเข้าไปเนี่ย สถานการณ์ก็อาจจะเจอกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แล้วดีไม่ดีเนี่ยการชุมนุมอาจจะเลิกเร็ว
อืม
แบบของเสียอ้ายคราวก่อนด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ดังนั้นฝ่ายของคนที่คอยจัดการอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่าก็จะต้องบ่มกำลังไว้
อืม
แล้วก็พยายามเร่งเร้ามวลชนทั้งหลาย ให้มาเติมให้มาเติม รวมทั้งการจัดตั้งการจัดการต่างๆก็เอามาใส่เพิ่มเข้าไป เพื่อให้วันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ย เขาไปที่สภาผู้แทนราษฎร
อืม
แน่ๆจะมีการขยับจากสวนลุมพินีเนี่ย
ค่ะ
แน่ๆผมเชื่ออย่างนั้น และวันนั้นนะครับสถานการณ์จริงของการชุมนุมโดยกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามและก็กลุ่มบรรดานายทหารอาวุโสนายทหารชราต่างๆเนี่ยก็คงจะได้เห็นกันละ
อืม ค่ะ
ประชาธิปัตย์ก็ตั้งเวทีแถวประชานิเวศ
อืม
ก็กำลังปลุกระดม สนุกดีเหมือนกันนะครับคือเขาก็ตั้งเวทีคนละที่ แล้วเวทีประชาธิปัตย์เนี่ยพยายามจะปลุกคนเนี่ยให้ไปเวทีของทหารชรา แล้ว ก็ปลุกกันไปปลุกกันไปโดยตัวเองก็ไม่ไปนะ เหมือนกับว่ามาเลยพี่น้องไปเจอไอ้พวกนั้นไม่ได้มาเจอพวกผมพวกผมปราศัยเสร็จปลุกระดมเสร็จพวกผมกลับไปนอนเปิดแอร์ที่บ้าน
อืม
ดูทีวีตามข่าวสาร ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ดังนั้นที่บอกน้องแก้วว่าภาพรวมเนี่ยยังไม่มีอะไรนอกเหนือความคาดหมายเนี่ย
ค่ะ
ก็ดังที่ สรุปไป
อ่า
มีการ สั่นระฆัง ของกลุ่มแกนนำบนเวทีที่สวนลุมนะฮะ
อืม
ประกาศว่านี่ระฆังยกที่หนึ่งของการต่อสู้กับรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์กับระบอบทักษิณที่เขาใช้คำนี้เนี่ยเริ่มแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเขาใช้ว่ายกที่หนึ่งเริ่มแล้วเนี่ยผมก็ขออนุญาตย้อนทวนไปประเด็นที่ผมได้พูดในการประชุมแกนนำนปชเมื่อวานนี้ที่ดอนเมือง
อืม ค่ะ
ผมก็บอกว่ายกแรกเนี่ยเรายังไม่ต้องทำอะไรครับ เราแค่ยืนดูเขาเฉยๆแล้วก็ดูห่างๆอย่างไม่ต้องห่วง <laughs> คือดูเฉยๆให้เขาว่ากันเขาของเขาไป เราเนี่ยมวยหลัก แล้วก็เจอกับมวยมันไม่ใช่มวยวัดด้วยนะครับเนี่ยไม่รู้มวยอะไรนะครับ มวยคาดเชือกปิดตามวยตับจากหรือยังไงผมก็ไม่ทราบหรือมวยทะเล
อืม
แปลกๆแล้วครับกลุ่มนี้ มีผู้กองอะไรก็ไม่รู้เที่ยวอาละวาดอยู่ทั่วกรุงเทพ นะและบรรดานายพลชราต่างๆเนี่ยลีลาก็คึกคักขึงขัง
ค่ะ
ผมว่า เหล่านี้เนี่ยนะบรรดานายพลชรากลุ่มที่ขึ้นเวทีกันเนี่ยนะ ถ้าหากว่าไม่มีกิจกรรมแบบนี้ อยู่บ้านเลี้ยงหลานแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมีบทบาทอะไรเลยมาก่อนนะ
อืม
ผมก็ตามการเมืองพอสมควรนะครับแต่ผมไม่เคยเห็นบทบาทของท่านเหล่านั้น
ค่ะ
ทั้งในเวลาที่ท่านอยู่ในราชการ ว่าไปท่านไปทำงานในตำแหน่งไหนบทบาทหน้าที่เป็นยังไง มีความเชี่ยวชาญทางการเมืองลึกซึ้งประการใดก็ไม่ชัด แล้วก็ พอกลับเข้ามา ขึ้นมาบนเวทีเนี่ย ก็ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่ว่า บรรดาท่านท่านทั้งหลายเนี่ย ท่านจำชื่อตัวเองได้ ท่านรู้ว่าท่านมาต่อสู้ร่วมกับใครบ้างอยู่บนเวทีใครเป็นใครชื่ออะไรยังจำกันถูกเนี่ย อันนั้นถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ส่วนว่าประเด็นที่ท่านปราศัยกันประเด็นที่ท่านแถลงกันก็ ก็อย่าไปว่าอะไรกันเลยครับก็ก็ดูกันเป็นความเพลิดเพลินไปสำหรับวันแรกเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะคุณณัฐวุฒิก็ได้ประเมินสถานการณ์เบื้องต้นในวันแรกก็บอกว่าให้เราดูเฉยๆนะไม่ต้องไปห่วงเขาแต่ทีนี้มันก็มีบางประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะอย่างวันนี้ก็เป็นข่าวว่าม็อบเปิดตัวพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนอดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหมเข้าเป็นหนึ่งในคณะเสนาธิการกองทัพประชาชนแล้วก็เปิดตัวทหารทหารหลายคนก็บอกว่าเป็นกลุ่มเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชนแต่ว่าไม่มีประชาชนเลยนะมีแต่ทหารชราชราทั้งหลายเนี่ย
การชุมนุมนี้ประหลาดมากนะ เพราะว่าการเปิดตัวแนวร่วมโดยเฉพาะคนมีสถานะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเกิดพลังควรจะเกิดแรงกระเพื่อม แล้วก็สร้างแรงเสียดทานให้กับรัฐบาล แต่ทันทีที่ ม็อบนี้เปิดตัวแนวร่วมเนี่ยกลับกลายเป็นเกิดแรงเสียดทานกับตัวเองเพราะบรรดาคนที่ถูกเปิดตัวก็ทยอยออกมาปิดตัว ไปในวันเดียวกันลุกลี้ลุกลนนะฮะ
อืม
คือพลตำรวจโทอดิเทพ ปัญจิมานนท์เนี่ยอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
ซึ่งเพิ่งเกษียณเนี่ยนะฮะถึงขั้นขึ้นโรงพักแจ้งความลงบันทึกประจำวันน่ะ ว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยไม่รู้เรื่อง
อืม
พลเอกสายหยุดเกิดผล นั่นขนาดท่านอยากหยุดแล้วนะฮะ คือชื่อท่านก็บอกสายหยุดแล้วแต่หยุดไม่ได้ร้อยพวกนี้ลากชื่อเข้ามา
อืม
ก็รีบออกบอกไม่เกี่ยว พลอากาศเอกแล้วก็พลเอกอีกหลายคน ก็ทยอยกันออกมาประกาศปิดตัว ก็มีแต่พลเอกเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ยครับ
อืม
ที่พอเขาประกาศชื่อก็โดดขึ้นเวทีกับเขาด้วย แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องที่ติดตามการเมืองมาตลอด หกเจ็ด ปีเนี่ยนะครับไม่มีใครรู้สึกตื่นเต้นเพราะบรรณวิทย์เนี่ยเขามีอะไรที่ไหนแกไปที่นั่น
อืม
ผมไม่รู้เลยซ้ำไปว่าอพสไปชวนหรือว่าแกมาขอสะกิดว่าเอาด้วย แล้วก็โดดขึ้นเวทีมาเพราะพลเรือเอกบรรณวิทย์เนี่ยแกแบบนี้ฮะ
อืม
ตอนที่อยู่ในราชการเนี่ย ก็มักจะวิ่งเข้าหาผู้มีอำนาจ
อืม
แล้วก็ตรงไปตรงมาพอสมควรนะครับในการพูดคุยเรื่องยศเรื่องตำแหน่ง ทีนี้พอเกษียณอายุราชการ ก็วิ่งเข้าหาเวทีที่เขาชุมนุมเวทีที่เขาเคลื่อนไหวทางการเมืองนี่แหละครับ แล้วก็เคยมีกรณีกับพลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตร หักกันไปหักกันมาจนหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อืม
โอ้สตอรี่ยาวพอสมควรครับกรณีพลเอกบรรณวิทย์เนี่ย
อืม
ดังนั้นการขึ้นเวทีเนี่ยถามว่าบวกลบคูณหารเป็นสมการทางการเมืองจะไปเพิ่มพลังอะไรไหมไม่ครับ
อืม
ดีไม่ดีจะเป็นภาระให้พวกโน้น ซึ่ง สี่ห้าคนแรกเนี่ย ลำพังแกเอาตัวแกรอดหรือว่าเอาการชุมนุมให้รอดจากวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดเนี่ยแกก็เหนื่อยแล้วนะนี่ยังยังต้องแบกพลเอกบรรณวิทย์อีกด้วย
อืม อื
น่าดูแหละครับม็อบเนี้ย
ค่ะ เพราะว่าแต่ละชื่อที่บอกมาก็ไม่ได้สร้างความสั่นสะเทือนจริงๆนะ อย่างเราเป็นคนที่ตามการเมืองเราก็ไม่เห็นรู้สึกว่ามันจะส่งผลอะไรอะค่ะ
ก็ถึงบอกว่าความสั่นสะเทือนมันเกิดขึ้นกับม็อบเองเพราะว่าเขาออกมาปิดตัวน่ะ
ค่ะ อืม
พอเปิดชื่อไปแล้วผมก็ไม่รู้ไอ้บัญชีรายชื่อที่เอามาแถลงเนี่ยเอามาจากไหนด้วยซ้ำไป
ค่ะ ต้องบอกว่างั้นขออ่านแถลงการของเขาสักนิดนึงย่อๆนะคะเขาบอกว่าการรวมตัวของกลุ่มเขาครั้งนี้นี่นะคะ
ครับ
เป็นการไม่ยอมรับอำนาจภายใต้การปกครองระบอบทักษิณและทุนสามาน
แล้วใครยอมรับเขาบ้างไหมครับ
<laughs> เพราะระบอบดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบต่อสังคมไทย โดยเฉพาะเศรษฐกิจสังคมและการเมือง เป็นการปกครองที่ไร้คุณธรรม ซึ่งการต่อสู้ดังกล่าวจะอยู่ภายใต้ชื่อกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ เขาบอกว่าระบอบนี้อยู่มาช้านานฝังรากลึกมากว่า สิบสอง ปี ต้องใช้เวลาในการต่อสู้ แหมมีระบอบอื่นที่อยู่นานกว่า สิบสอง ปีนะ
ครับ ก็เป็นเรื่องว่าคุณบรรดานายพลชราทั้งหลายเนี่ยครับที่ท่านพยายามที่จะแสดงบทบาทกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าเจาะเข้าไปลึกๆเนี่ยคนพวกนี้ก็ไม่ใช่คนใหม่นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปเรียบเรียบเคียงเคียงอยู่หลังเวทีพันธมิตรอยู่ข้างเวทีพันธมิตรได้ขึ้นพูดจาปราศัยบ้างก็เป็นครั้งเป็นคราว
อืม ค่ะ
ไม่ได้แสดงบทบาทนำชัดเจนนัก เที่ยวนี้พอพันธมิตรไม่ออกมาเพราะว่าคุณสนธิแกก็ตีตั๋วรอดูประชาธิปัตย์นำม็อบอยู่เหมือนกัน
อืม
พวกนั้นนั่งแถวหน้าเลยนะครับชั้นริงไซด์ แกนนำพันธมิตรทั้งหลายอยากเห็นเหลือเกินประชาธิปัตย์นำม็อบเนี่ยนะฮะ บรรดาพลเอกพลเรือเอกหลายคนเนี่ย ก็ได้ทีเลยครับ
อืม
โดดขึ้นเวทีแล้วก็พยายามที่จะแสดงบทบาทแกนนำคึกคักนะครับหน้าตาผมเปิดทีวีดูเนี่ยผมหัวใจกับวายฮะเพราะว่าหน้าตาท่านคึกคักขึงขังมากเอาจริงกันมากเลยทีเดียว ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ภาพแบบนี้ เราก็จะเห็นอีกสัก สามสี่ วัน ไม่ได้หมายความว่าถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมแล้วจะเลิกนะฮะแต่ว่าวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยอาจจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาตั้งแต่วันนี้
อืม
อาจจะมีการขับเคลื่อนอาจจะมีการเปิดตัวของกลุ่มบุคคลหรือขบวนการใดๆก็ตาม นั่นนะครับสถานการณ์จริงเนี่ยต้องตามกันใกล้ชิดตั้งแต่วันนั้น เราประมาทความเคลื่อนไหวที่มันกำลังเป็นอยู่เนี่ยไม่ได้ เราจะไปประเมินว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงของการเคลื่อนไหวยกนี้อยู่ที่เวทีสวนลุมเนี่ยไม่ใช่แน่ๆแต่ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวจริงๆที่จะเอามาวิเคราะห์อย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ภาพที่อยู่เวทีสวนลุมขณะนี้ ยังไม่ต้องเอามาวิเคราะห์อะไรให้ซับซ้อนนะครับเพียงแค่ตามดูอย่างใกล้ชิด แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวเขาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ตามดูแลกันอยู่แล้ว ให้สบายใจได้ ในประการหนึ่งว่า รัฐบาลชุดนี้หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย ไม่มีความคิดจะใช้ความรุนแรงใดๆกับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่มีความคิดที่จะใช้อาวุธหรือว่ามุ่งร้ายทำลายชีวิตทำร้ายร่างกายของกลุ่มผู้ชุมนุมแต่อย่างใด
ค่ะ
เพราะ ความสุขของคนเหล่านี้เนี่ย ก็คือยานการได้ขึ้นเวทีปราศัย การได้แสดงบทบาทเรียกว่ารักชาติรักแผ่นดินจน <laughs> จนเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของอยู่เฉพาะกลุ่มเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เท่านั้นน่ะเขาก็สบายใจแล้วแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องเข้าไปดำเนินการอะไรให้เป็นการขัดขวางเพราะถือว่าทุกอย่างเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบกติกาอยู่
อืม
เขามีสิทธิ์ที่จะชุมนุมเขามีสิทธิ์ที่จะพูดจาปราศัยเขามีสิทธิ์แสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลมีสิทธิ์ประกาศขับไล่รัฐบาล อันนี้เป็นสิทธิโดยชอบ ถ้าการพูดจาปราศัยไปล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิส่วนบุคคลของใครสร้างความเสียหายให้ใครเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองด้วยการฟ้องหมิ่นประมาทอันนั้นก็ว่ากันไป
ค่ะก็ต้องถือว่าให้เขาใช้คล้ายๆเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตให้คนแก่ๆเหล่านี้อาจจะมีความสุขบ้างอะนะ
ก็ ผมไม่รู้จะมีความสุขหรือเปล่าคือวันแรกเนี่ยดูคึกครับ แต่ว่าคืนนี้ทั้งคืนนะครับแล้วฝนก็ตกด้วยเพราะเป็นหน้าฝนอ่าวันนี้ยังไม่ตกดึกๆอาจจะตก
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีกทั้งวันแดดร้อนๆเปรี้ยงๆแล้วก็อีกสองคืนคือคืนวันจันทร์กับคืนวันอังคาร นั่นแหละครับ ท่านขุนพลชราเหล่านี้เนี่ย อาจจะสัมผัสกับความจริงของชีวิต ว่าการขึ้นไปแล้วนำขบวนมวลชนเขาขับเคลื่อนเขาต่อสู้นี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าท่านจะขึ้นไปแอคกันชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วทุกอย่างมันจะสวยงามหมด มันมีปัญหาให้ท่านต้องจัดการมันมีสถานการณ์ให้ท่านต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ดึกๆคืนนี้ เดี๋ยวเวลาพบเห็นของจริงเนี่ยผมพอนึกภาพออกแล้วครับเขาต้องจัดการกันเรื่องอะไรบ้างเขาต้องนั่งคิดกันอะไรแบบไหนเนี่ย
อืม
ก็ขอให้ท่านเนี่ยหาความสำราญ กันได้เต็มที่ตราบเท่าที่ยังไม่ละเมิดกฎกฎบัตรกฎหมายตราบเท่าที่ยังไม่ได้ไปล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิเสรีภาพของคนอื่นเขาก็ว่าไป
ก็ถือว่าให้มาปรึกษาคุณณัฐวุฒิได้นะในฐานะรุ่นพี่
นะ <laughs> ผมคงไม่กล้าไปให้คำปรึกษาท่านเหล่านี้ครับเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยลักษณะของท่านเนี่ยมันมันไม่ธรรมดากันสักคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเราจะคุยกันเข้าใจนะครับแต่ว่าในฐานะที่เราเคยทำมาเนี่ย ผมยังเห็นว่ามันมีอีกหลายอย่างที่ม็อบเนี้ย
อืม
จะต้องคิดเพิ่มทำเพิ่ม แต่ว่าต้องยอมรับว่าการจัด